คุณย่าลูกโป่งนะครับผม
ลูก ลูกโป่งกรีนค่ะแต๊บนะคะพัชชาซานีนั่นเองนะคะ
คุณยายพัชชาด้วย
สวัสดีทุกคนนะคะอาเรียนเชิญด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ
นะฮะ รวมถึงหลานซานิด้วยนะครับผม
มาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่
ผมพูด เฮ้ย
ทำไมอยู่คนละฝั่ง
ทำไม
เวลาจะถุย
ไปอยู่ด้วยกันไหมคะ
อย่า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 ให้อยู่ด้วยอะไร
ผิดผิดผิด เวลาจะถุยไม้ใกล้ไม้ใกล้ เวลาถุยกันถุยไง เนื้อเนื้อมันอย่างเงี้ยมันใช่ถูกต้องแล้วเพื่อน
เล่นจริง เล่นจริงเจ็บจริงเลยอ่ะ
แน่นอน
เออ
รู้สึกแถวนี้จะโดนด้วยนะ
ตอนนี้ ทำไมแกแถมเนื้อมาด้วยวะ โอ้
เล่นกันเล่นกัน
มีมีทั้งน้ำและเนื้อ
เออทั้งน้ำและเนื้อแจก
เออ
ครบครบครันเลยทีเดียว
แจกกันไป
เออใจมาเต็ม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 
อ่าวันนี้นะคะอย่างที่บอกเองนะคะว่าพวกเขาเนี่ยมาเจอเจอแล้วก็มาต้องบอกว่ามีโชว์ดีๆมาฝากพวกเราด้วย
เสื้อเขาก็บอกอยู่แล้วครับคุณไก่กุ๊กครับผมอ่า
ใช่ โชว์ดีๆนั่นเองนะคะโชว์นี้ค่ะ
เสื้อบอกว่าอะไรคะเสื้อบอกว่าแหว่ง
กรุงศรี กรุงศรี เอ เอฟ ค่ะเอ่อ Comedy Show must go on
เอ้ย
นี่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 
โอ้ย
มาดูชื่อชัดๆใกล้ๆ
เดี๋ยวนะกรีนกรีนเหมือนภาวะตกใจอ่ะแบบพี่แจ็คเข้าใกล้แล้วกรีนผลักแบบ กรีนผลักแบบว่าเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ นี่อยู่บนเวทียังผลักขนาดนี้นะ
อ่า
ปกติเล่นเจอกันที่อื่นถีบแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
นี่คือน้องอ้อยเกียรติคุณแล้วใช่ไหม
ให้นี่ให้เกียรติฉันมากแล้ววันนี้
เอ่อปกตินี่ยืมรองเท้าพี่ลูกโป่งแบบตีอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะน้องกรีนคะ
อ๋อเกียรติ เออนะฮะ
เอาของตัวเองดีกว่าเหมือนกันหนากว่านะคะ
แรงตรงนี้
พี่แจ็คแกเป็นตัวอะไรอ่ะทำไมมีแต่คนรัก
ฮะ ทุกคนรักมากนะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่านี่คือแค่
รักมาก ให้เขาเล่าโชว์ให้ฟังหน่อย
นี่คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของ ศิลปินนะครับจาก True Academy Fantasia ที่จะขึ้นนะในโชว์ครั้งนี้นะครับเห็นบอกว่าโชว์ครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่าแทบจะหมดค่ายกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่ใช่
เออนะครับ
ก็เอาคนที่ไม่มีงานมารวมๆกันนี่แหละ
ไม่ใช่
ใช่นะฮะแล้วก็หาเอ้ย
ไม่ใช่เขาพูดถึงเรื่องตังค์ ตังค์แทบจะหมดค่ายจะโชว์เนี่ย
เออ เออดูเหมือนเราจะจัดกันในสวนนะฮะแต่ภาพนี้เราถ่ายทอดไปข้างนอกด้วย
อ๋อ
เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
รักษาภาพให้ เอ เอฟนิดนึง
สาธารณะ
ขอโทษขอโทษ
นะครับผม
สาธารณะเยอะเลยค่ะนี้
เออไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจไ
เออ
เออ
ม่ก็ก็คือเราเอาเอาเออเขาเรียกว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำงานด้านนี้ดีกว่า
อ่
เออ
เออยังไม่เคยทำงานด้าน
า
เล่นมาห้าเรื่องแล้ว
ละคร เล่นมาห้า
เออ
เออก็มียังมีน้องๆเอาน้องๆมารวมกันด้วยก็
เออ
ค่ะ
เป็นอะไรที่สนุกอีกแบบหนึ่งเพราะทุกทีเรา
เออ
ครับ
จะทำเป็นอะไรนะแฟนเฟส
เออ
อ่า
ทุกปีแต่ว่าครั้งนี้เราก็ไม่เอาแล้ว
เออ
เปลี่ยนใหม่ดีกว่า
เปลี่ยนมั่ง
เออไม่เอาแล้วเราไม่เอา
เราไม่เอาหรือเขาเริ่มไม่เอาแล้ว คือเจอมา
เราอยากเปลี่ยน
เดิมๆฮะ
เรากลัวเขาไม่เอา
เขาอยากจะ
เออ
เออ
เปลี่ยนให้มันมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ครับ
อ๋
เออ
และเดี๋ยวนะคะที่บอกว่าโชว์เดี๋ยวนะอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยแต่ละคนดูมีหันเตรียมด้วยหนูต้องร้องแล้วเหรอ
อ
เออ
คือมันยังไงคะแล้วบนโชว์จะจะมีอะไรแบบสนุกสนุกแบบนี้ด้วยเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนออฟมีอะไรจะพูดด้วย
อ๋อไม่ไม่มีอะไรครับผม
เออ
คุณไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอ
ไม่มีละ
เวลาคนอื่นถามคุณตกลงคุณมีอะไรจะสารภาพไหม
ไม่มี
คุณไม่มีนะ
ก็
เราจะต่อยผมไหมมันดูควักเพื่ออะไรเหมือนจะแทงอะไรผมก็ไม่รู้เออนะฮะ
เอาไม่มีก็คือไม่มี
เราจะถามว่าความพิเศษครั้งนี้
อ่า
ครับผม
นะฮะเห็นบอกว่าเป็นโชว์ไม่อยากไม่อยากให้เรียกว่าคอนเสิร์ตซะทีเดียว
ใช่มันเป็น
อืม
ทีนี้พิเศษยังไงออฟลองเล่าให้ฟังหน่อย
โชว์
พิเศษก็คือว่า เอ เอฟ เนี่ยมาเกือบครบเลยครับ
เกือบครบเลย
แล้วก็เป็นการเอ่อเล่นละครซึ่งเป็นละครเวทีแล้วก็จะมี part ที่เป็นว่า ความผิดพลาดบนเวทีอะฮะซึ่งอาจจะเคยเห็นแต่ว่าคนดูเนี่ยอาจจะไม่รู้อ่า
หมายถึงว่าเราจะได้ดูเหมือนที่เราได้ดูกันเมื่อกี้นะ
ค่ะ
อ่าเอ้ยแกขึ้นท่อไหนฉัน
เออที่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ใช่ครับ
เออ
คล้ายๆแบบนั้น
หรือบางทีเฮ้ยเอาหนูต้องลงแล้วเหรอคะเออ
คล้าย
เออ
อ่าแต่ว่าอันนี้จะเห็นชัดเลยว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดแบบนี้นะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ แทบจะพลิกสองฝั่งเลย
อ่าดูซิว่าเด็กๆเนี่ยจะทำยังไง
เออ
อ๋
ครับ
นี่ก็นี่นี่ก็ชัดแล้วนะพี่ที่เห็น
อนะฮะ เดี๋ยวก่อน
ที่ <laughs> เห็นเห็นกันเนี่ย
เออเออ
ก็ชัดแล้วนะ
เออ
ๆไม่เดี๋ยวบนเวทีจะโชว์ชัดกว่านี้อีกผิดพลาดเยอะกว่านี้อีกนึกออกปะ
อ๋อ เออ
ทำความเข้าใจนะฮะคนที่ดูคือพวกเราเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าคนภายนอกที่ดูผ่านจอ checker screen ที่มั่วๆเมื่อกี้นี่คือเป็นสคริปต์นะฮะ
ซ้อม
ไม่ใช่
ซ้อม
ไม่ใช่
ว่าเออเราไม่ใช่เราจะทำงานอิเล็กเคขะสุรุ่ยแบบไม่ได้สนใจ
กันมา ครับ
โอ้นี่คุณเรียกอีเลเคขาเลยเหรอนะ
ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมาก
ที่เลยเกะกะเลยว่ะ
นี่ใช้คำแบบว่าสุดๆแล้วนะสุดๆแล้วไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูด
ไม่ใช่ไม่ได้ซ้อมคิวกันเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้นี้คือคิว
เออ
เออ
ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น
ใช่
อ่าตั้งใจ
นี่คือความตั้งใจของพวกเขา
เหรอ
โอเค นะฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็คือเราให้มันเป็นแบบอะไรที่เหมือนสนุกสนุกสบายสบายเราไม่อยากให้คนคนดูมันรู้สึกว่าโอ๊ยมันมีสคริปต์หรือมันมีอะไรเพราะเราไม่เคยมีสคริปต์กันอยู่แล้ว
ไม่ เออ
อืม
แล้วที่ไอ้ comedy show เนี่ยเราจะบอกว่าที่จริงแล้วมันยากนะเพราะว่าการที่จะทำให้ตลกเป็นแบบคือมีจังหวะในการตลกอ่ะมันยาก
เออ เออ
แล้วการที่จะทำให้แบบเฮ้ยบางครั้งเรามายืนแป๊กบนเวทีบางคนไม่ get อ่ะ
อ่า
ไม่ get ในมุกเนี้ยนึกออกมา
เออ
ครับ
ค่ะ
มายืนปุ๊บเฮ้ยมันอะไรวะแต่อันนี้เราต้องทำให้คนเข้าใจว่าเออเนี่ยมันคือเอ้ย
ยังไงวะ เข้าใจ เฮ้ยก็ไปดิ
ผมว่าธรรมชาติ
ชอบแม่งตรงนี้แหละ
เอ เอฟ มีเยอะครับ
เดี๋ยวนะเหมือนมี
เออ
เออ
เงาเหมือนฉันนี่มีเงา
มีเงามีเงาลูกคู่ลูกคู่
ลูกคู่ไงลูกคู่มันต้อง
เออ
เข้าใจ
มีดิ
เออ
ใจ
ลูกคู่
เออ
ลูกคู่
get get
เออ
เป็นคำคำไปด้วยนะ
เออเป็นลูกคู่ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
เออ
คือบางทีฉันว่าคนดูเนี่ยเขาเลือกออกว่าเขาอยากจะดูแบบไหน
อ่า
แต่ว่าความตลกเนี่ยฉันว่าทุกคนมี
เออ เออ
แต่บางคนแบบเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมออกมาโชว์อย่างฉันไม่เคยเห็นคนนี้ตลกเลยนะ
ใครใคร
ใครคะ
ฉันขอดูเขาตลกนิดนึง
ใคร
แหมไม่ค่อยไม่ค่อยตลกเลย เออเออ
เหรอ เออเอาเอา
นี่เฮ้ยโอ้โหไม่ตลกเลยถ้าตลกเขาต้องแว่นทิ่มตาเอาใหม่
เออ
เอาไม่ตลกอ่ะเอาเป็นคนไม่ตลกนะ
เอาถอดแว่น
เอามา เออ
เออเห็นป่ะไม่ค่อยทำไม่ค่อยทำ
ได้ป่ะได้ป่ะ เออ
ไม่เคยทำ
นี่ก็นี่ก็อาจจะได้ดูแบบนี้
ใช่ใช่ก็ได้
เออ
เออ
ดู
นะฮะ
ก็ได้ดูก็ได้ดู
ดูแบบตลกไปแล้ว
อ่า
อืม
อยากดูแนวอื่นไหมฮะไอ้งี้ดีกว่า
แนวแนวไหน
แนวเจ้าน้ำตาบ้างดีกว่า
เจ้าน้ำตา
เออ
คนนี้เหมาะคนนี้เหมาะอ่ายืนยืน
เอ้ย
เดี๋ยวนะลูกโป่งเขามีความ
ได้เลยเหรอทันทีเลยเหรอ
ได้เลยได้เลยทันที
ทันทีเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ทันทีสันนิบายใกล้ช่วยกำกับคิวหน่อยเออ
ที่นี่ให้ให้บทนะให้บทนะ
ให้บทให้บทให้บท
นี่พระเอกนะ
พระเอกพระเอก
โอ้ เลิกเล่นเลยไม่
ไม่ก็บอกจะให้ร้องไห้เพราะพระเอกหน้าเป็นอย่างนี้แหละมา
นางเอก นางเอกจะร้องไห้เพราะพระเอกหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออเอออ่ะที่รักจ้ะ
ลูกโป่งครับไปขี้ก่อนไหม
เล่น
อารมณ์เสีย
เฮ้ยไม่ได้เขาสวยนะเล่นเล่นได้ไหมเล่น
เอาสวยสวย
เออทุก
ได้ไหม
เออ
คนคะเราออกสื่อกันอยู่นะคะ
บิ้วหน่อย
เล่นได้ไหม
ฮะ เออพี่
โอ้ยเป็นคนเบาๆเห็นตั้งแต่
คนเบาๆ
เอ็ม วี กินตับแล้วก็ไม่เบาเท่าไหร่นะ
นี่เบานะ
เบานี่เบา
มันใช้ขนตาเบอร์เดียวกันเลยสองคนนี้นี่เบานะเออ
เบาๆเดี๋ยวนะเห็นท่าสะบัดผมของน้องไหม
เบอร์เดียวกันเหมือนกัน
เบอร์เดียวกัน
ใส่แว่นดำนี่อุตส่าห์ติดขนตายเหรอ
โอ้ย
มันใส่แว่นดำมาทำไม
เฮ้ย เฮ้ยถ้าตบนี้เอาตีนเอาตีนตบเลย
ฮะ
เขาเรียกว่าพร้อมทุกสถานการณ์ถอดแว่นก็สวยใส่แว่นก็สวยไง
เออเออเออ
เออก็คือ
เดี๋ยวนะอ้าวแล้วเจ้าน้ำตาล่ะจบไปแล้ว
จบไปแล้ว
จบไปแล้วโอเคโอเค
เรื่องของเรามันจบไปแล้ว
อืม
อย่าพูดถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเอาละ
นี่ปากทาลิปสติกหรือหรือตอนลงบันไดแล้วปากกระแทกพื้นเนี่ยแดงขนาดนี้
ช้ำช้ำ
เอาล่ะ ล่ะก็นี่แหละฉันเช็ดเลือดมันนี่แหละเลือดเลอะเสื้อว่ะเออ
เออ
ตกลงนี่รู้เรื่องกันยังว่าอันนี้คืออะไร
<laughs> ไม่รู้
ไม่ไม่ก็อยาก
ไม่มีใครรู้อะไรเลย
เออไม่มีใครรู้อะไรเลยไม่
พวก
ครับ
ก็อยากให้ไปดูอยากให้ไปดู
พวกพี่ๆเนี่ยเรายังพอจะเก็ตว่าเออเราอาจจะเห็นผลงานกันมาบ้างแต่น้องๆล่ะคะน้องๆเนี่ยไม่แกะกล่องเลยน้อง
เออ เออ
โอ้โห
พัชชาจ๋า
โอ้ย
น้องกว่าพี่วิทย์ปีเดียว
นี่
เออ
ใช่ใช่
เอ่อเอ่ออายุมากแล้วไปถ่วงเวทีข้างหลังหน่อยไป ไปยืนถ่วงเวทีหน่อยไปเออพี่เลย
น้องๆเดี๋ยวนะคุณสังเกตไหมเมื่อกี้เรานั่งคุยอยู่ข้างเวที
ไปไกลไปไกล
เดี๋ยวสิ
อย่ามาแตะตัวฉัน
สังเกตไหมว่าน้องดูสิเขาแต่งตัวแบบน่ารักสดใสเนาะ
เออเออ
เออ
มีอะไรจะพูด
พี่แจ็ค
เชิญครับ
น้องก็มีสามคน
จะฟังน้องพูดมีอะไรจะพูดเชิญครับ
พี่ขยับออกไปไกลๆหนูหน่อย
พี่ขยับออกไปไกลๆหน่อยได้ไหมคะ
เลือดรุ่นพี่มันแรงจริงว่ะ ต้องขอโทษจริงด้วยขอโทษจริง
น้องก็สอนมาดี
ครับ
ของก็สอนมาดี
อย่าให้เจอนะ
เดี๋ยวนะแล้วฉันจะได้อะไรจากพวกแกไหม
จัดให้หนักเลย เออ
ทำอะไรกันโชว์นี้ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เออ
เรามาโปรโมทครับ
มามาโปรโมทเอคู่เอา
อืม
ในโชว์นี้หนูทำอะไรลูก
เออ
อ๋อพวกหนูพวกหนู
จูนไหมลูกจูนไหมจูนไหมจูนหน่อยไหมลูกเอ้ย
ครับ
มาโปรโมทกรุงศรี เอ เอฟ Comedy
Comedy Show must go on ค่ะจบ
เออ
เขารู้ตั้งแต่ที่ประกาศตั้งแต่เริ่มเลยลูกวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้
เขาถามว่าโชว์เนี้ยมาทำอะไรค่ะวันที่
อ๋อ
สิบเก้ามีนาคมนี้นะคะจะเป็น
เอ อ
เออ
คอนเสิร์ตผสมละครเวทีครั้งแรกของพวกเรา เอ เอฟ
สุดยอดตรงนี้
สามสิบ กว่าชีวิตดาหน้ากันเข้ามา
ครับผมดักหน้าเข้าไปเลย
ถูกต้องค่ะ
เออ
เลี้ยงคิวกันไปตั้มตั้มตั้มเลย
ถูกต้องตามตามตึ้มเลย
เออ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 
นะคะ
เออ
เออ
สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ที่ Thunder Dome นะคะ มี สอง รอบด้วยกันรอบบ่ายโมงครึ่งกับรอบหนึ่งทุ่ม
ครับ อืม
นะคะยังไงก็ไปเจอเจอกันได้
เออ
รีบไปซื้อบัตรด้วยนะคะ
อ่า
ซื้อบัตรยังไงคะ
เออ
ซื้อบัตรยังไงคะ
ซื้อไปยังไงซื้อไปยังไง
ที่ ดับเบิลยู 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 วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม
เรียกว่า
ใช่
จังเล
จังเลย
ย
ดีใจมากเพราะว่าที่พูดพูดไม่ได้ทันทีเพราะไม่พูดได้บนเวทีนี้
พูดได้ ไม่แล้วกว่าจะพูดได้ต้องส่งสายตาลูกโป่งก่อนนะใช่ไหมอะพี่
ใช่ เออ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 นะฮะ
มันเช็คว่าตัวเองพูดถูกหรือเปล่า
ก็อย่าลืมนะครับไปซื้อบัตรกันได้ตอนนี้ขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับผมย้ำอีกทีช่องทางในการซื้อบัตรย้ำชัดๆอีกที
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นะคะ หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ค่ะ
โอ้
โอเค
อ่า ถูกต้อง
สิบเก้ามีนาคมนี้นะคะ
แน่น ค่ะ
ครับ
ธันเดอร์โดม
ค่ะ
ใช่
นะคะ ไปเจอกันได้
ผมก็ใกล้แล้วสินะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ใช่อีกสองอาทิตย์
อ๋อเออเอองั้นเดี๋ยวเราต้องรีบเลิกคุยกับเขาแล้วเพราะว่าเออออฟนี่เขาติดตอกฉากเวทีอยู่นะคือคอนเสิร์ตนี้พยายามจะให้เป็น
ประมาณสองอาทิตย์
เอ เอฟ มากที่สุด
ทุกคนทำกันเอง
อ่า
ทุกคนได้ทำกันเอง
ทำเองทำเอง
นี่คือ costume นะคะนี่
เออเออ
ครับ
costume
เออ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 นะ
ใช่
เออ
ฮะ
นะคะ
แรงตรงนี้ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นโชว์อีกครั้งหนึ่งที่ที่เราได้เห็นความต่าง
อ่า
ไม่ใช่แค่ต่างจาก เอ เอฟ อย่างเดียวนะฮะต่างจากโชว์ของคนอื่นๆด้วย
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
อีกครั้งหนึ่งที่เราอยากจะจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยากให้เปิดใจกว้างๆอยากให้เปิดรับผลงานของคนที่ผ่านเวทีการประกวดหลายคนบอกว่าตอนนี้เอื่อมและเวทีประกวดเยอะมาก
เออ
นู่นนี่นั่นโน่น
อ่า
แต่ตรงนี้ครับต้องบอกว่าจริงๆทุกคนมีความฝัน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้ฝันของเขาเป็นจริงเนี่ยเราไปช่วยกันเชียร์ไปช่วยกันให้กำลังใจใครที่ยังไม่เคยสัมผัสพวกเขาตัวจริงๆ
ค่ะ
เพลงเขายังไง การแสดงของเขาเป็นยังไงต้องไปดูนะ
อ่า
เออนะฮะกรุงศรี เอ เอฟ Comedy Show Must Go On อยากให้ซานิได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมโชว์โลโก้ชัดๆตรงกลางเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และนี่คือ คอนเสิร์ตของเราครับ
เนี่ยแหละ แพ้ความเขา เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้เขาฝากถึงโชว์ดีๆอีกหนึ่งครั้งกันหน่อยละกันนะพี่แจ็คนะเอาเป็นใครดี
ใช่ ครับผม น้องกรีนมีอะไรจะฝากถึงพี่ไหมครับผมมา นะ ค่ะ
โอ้ยล้างมือยังเนี่ย
เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรกรีนมันก็พอบ้างแหละเขาเบื่อจากพี่แล้วไงเออ
อ๋อน่าสงสารเนอะ
โห
กล้าวะ
กลับบ้าน
ไม่ไม่ถือถือซะว่าแง่งขิงมากระแทกโดนก็ได้
สั้นมากเลยทีเดียวอ่า
อ่า
โอเคโอเค
ค่ะก็ เรารู้นะคะว่าตรงนี้จะมีกลุ่มแฟนคลับแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะคะก็ช่วยกันบอกต่อดีกว่า
ฮะ
เออ
ไว้ว่าใครที่ยังมาไม่ถึงหรือว่ากำลังจะมาแล้วก็คนที่ยังไม่มาด้วยแล้วคนข้างนอกแล้วก็คนข้างนอกนะคะที่ดูกันอยู่อยากให้มาดูคอนเสิร์ตนะคะกรุงศรี
เออ เออ
เอ เอฟ Comedy The Show Must Go On นะคะเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกความจริงเรามีคอนเสิร์ตหลายอย่างมากแต่นี้เป็นครั้งแรกของเราที่มีละครเวทีผสมกับการร้องเพลงด้วยคือเราจะไม่ใช่แค่ขึ้นมาอ้าว
เออ มีสาระเว้ย
แล้วก็ลงบันไดไปถูกปะ
เออ
น่าจะพูดตั้งนานแล้วดูเป็นสาระดูเออเข้าใจง่าย
นี่ไงน้องได้พูดปิดไง
เออ
ๆเนี่ยพูด
เออ
เอาละเอา
<laughs> พูดชอบพี่ชอบเอาพูดต่อพูดต่อ
ต่อต่อลูกต่อต่อเออ
ค่ะก็เป็นแบบเหมือนเป็นละครเวทีผสมกับการร้องเพลงนะคะก็มันจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตทั่วไปฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มาดูความสามารถของพวกเราที่ไม่ใช่แค่เรื่องร้องเรื่องเต้นแต่เป็นการแสดงที่เพิ่มเข้ามาด้วย
ตั้งใจฟัง สุดยอด ใช่ จ้ะ
เออ
แปลว่าเราจะมี
<laughs>
เออก็อยากให้มาดูทักษะอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็มาดูอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ที่สำคัญคือพวกเราเนี่ยก็ถือว่าพวกเราทำงานเต็มที่อยู่แล้วแต่ครั้งนี้เราเต็มที่เป็นพิเศษ
ครับ ใช่ จ้ะ
เพราะว่ามันมันแปลกแปลกแล้วก็แตกต่างแล้วก็
อืม
อ่า
ไม่เหมือนใครเออ
อ่า เออ
เออ
แต่นั่นแหละค่ะก็มาดูกันนะคะ
มาดูมาดู
เขาประกาศไว้แล้ว สิบเก้า มีนาคม ย้ำอีกรอบหนึ่ง
เออ
สิบเก้า มีนาคมนะคะที่ Thunder Dome นะคะสามารถซื้อบัตรได้ที่ วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กดสี่นะคะ
เออ
เอาละค่ะอย่าลืมละกันนะคะไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะสิบเก้ามีนาคมนี้เจอกันได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าพวกเขาไปเจอเราดีพี่แจ๊คถ่ายรูปรวมกันหน่อยเป็นที่ระลึก
ใช่ ลุกขึ้น
เอาทิชชู่หยิบไอ้ที่ไปทิ้งหน่อย
เร็ว
เฮ้ย คนไม่ใช่แมงสาบ
ทิชชู่ พัชชาค่ะต้องเป็นทิชชู่ที่ฆ่าเชื้อแล้วด้วย
ไอ้บ้า
ไม่งั้นขอเป็นกระดาษแข็งมาแซะแซะเอาไว้ก็ได้
เออ เฮ้ยไอ้ออฟออฟบอกมาเร็วเหอะร้อน เอาซะดีเอาซะดี
อ่าถ่ายรูปรวมกันสักนิดหนึ่งนะคะกล้องของเรานะคะพี่ตัวใหญ่ค่ะใหญ่เบิ้มแล้วนะคนนั้นนะคะ
เออ อ่า อ่าอ่าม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 าน่าหนึ่ง
นี่ อ่า
สองสาม
อ่าอย่าลืมแล้วกันนะคะ โชว์ดีๆในครั้งนี้
หนึ่งสอง
กรุงศรีเอ เอฟ Comedy Show Must Go On ค่ะ
สาม นี่ที่สุดแล้วเหรอ
โอเค
ขอเยอะอีก
ขอ
ขอเยอะอีกได้ไหม
ขออีกครั้งหนึ่งเต็มเต็มเพราะว่าเรามีการแสดงด้วยไงเป็นเรื่องของแบบว่า
ขอภาพอีกทีนึงเอาแจ็คออกไป
เออ คือทุกคนทุกคนจะเต็มที่ ถ้าไม่มีพี่แจ็คว่า
อ๋
โหดว่ะ
งั้นเถอะ
อ
ขอเต็มเต็มท่าท่าแบบที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนหนึ่งที
โอเค
พร้อม
พี่แจ็คนับ
กล้องพร้อมนะฮะกล้องพร้อมนะฮะทีเดียวนะครับหนึ่ง
ค่ะ สอง
สองสาม
เย้ขอเสียงปรบมือกับพวกเขาด้วยค่ะ
โอเค นะฮะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เจนออฟนะ
เรียกได้ว่าเป็นประจำตลอดนะพี่แจ๊คถ้าเกิดพวกเขามีกิจกรรมอะไรดีๆเนี่ยเขามักจะมาบอกพวกเราเสมอสำหรับ
เออ
Indie in Town Park at สยามนั่นเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว